ครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ รถโกคาร์ทเครื่องยนต์เบนซินเล็ก4จังหวะ สมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ ผมนายวรเมธ คำแสง ชั้น ปวส 2/1 เลขที่ 20 ครับ
สวัสดีครับ ผมนายยศพล วิบูลชาติ ชั้น ปวส 2/1 เลขที่ 8 ครับ
3
สวัสดีครับ ผมนายปฏิภาณ ทับประเสริฐ ปวส 2/1 เลขที่ 19 ครับ
3
สวัสดีครับ ผมนายยศภัทร วิบูลชาติ ชั้น ปวส 2/1 เลขที่ 9 ครับ
มาของรถโกคาร์ทเครื่องยนต์เบนซินเล็ก นำความรู้ที่ศึกษามาเพื่อออกแบบและสร้างรถโกคาร์ทเครื่องยนต์ เบนซินเล็ก วัตถุประสงค์ 1. เพื่อศึกษาอาชีพนักแข่งรถโกคาร์ทเครื่องยนต์เบนซินเล็กครับ 2. เพื่อออกแบบรถโกคาร์ทเครื่องยนต์เบนซินเล็กครับ 3. เพื่อสร้างรถโกคาร์ทเครื่องยนต์เบนซินเล็กครับ 4. เพื่อทดสอบประสิทธิภาพในการทำงานของรถโกคาร์ทเครื่องยนต์เบนซินเล็กครับ 5. เพื่อทดสอบความพึงพอใจของผู้ใช้งานโดยแบบสอบถามครับขอบคุณครับ
ผมจะมาอธิบายอุปกรณ์รถโกคาร์ทเครื่องยนต์เบนซินเล็กนะครับหนึ่ง จะเป็น พวงมาลัยครับระบบบังคับเลี้ยวเป็นคันชัก ส่งมาที่ล้อเพื่อเลี้ยว สองเป็น ระบบเบรกครับเป็นคันเกียร์ของโซนิกใช้ดัดแปลงครับ สามเป็นคันเร่ง แล้วก็ปั๊มกระทุ้งของโซนิกแล้วก็จะมีกระปุกน้ำมัน เบรกครับแล้วก็เป็นเบาะนั่ง แล้วก็ เป็นโช้ครองรับน้ำหนัก แล้วก็ ปั๊มเบรกครับเป็น ดิสหลัง เพลาขับหลังขนาด 20 มิล เครื่องยนต์ 75 แรง 222 ซีซีครับ สเตอร์หน้าเป็น 10 ฟัน สเตอร์หลัง 34 ฟัน แล้วก็เป็นกันซุ้มล้อกันดีดครับ ล้อเป็นขนาด 10 หน้า 10 นิ้วครับ เป็นขนาด 10 นิ้วทั้ง 4 ล้อ
โกคาร์ทเครื่องยนต์เบนซินเล็กนะครับ เปิดสวิตช์ไปที่ตำแหน่ง on เปิดน้ำมันเลื่อนไปตามลูกศร ดึงโช้ค มาตามลูกศร แล้วก็ดึงเชือกเพื่อสตาร์ทครับ ดึงโช้คกลับ เมื่อสตาร์ทคลัตช์จะยังไม่จับตัว เมื่อเร่งเครื่อง คนรอบเดินเบาคลัตช์จะจับตัว และส่งกำลังไปที่สเตอร์หลังทำให้ล้อหมุนครับ